สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ข่อยเฮ็ด อาหารไทยนะคะทุกคน พะแนงไก่ค่ะ พอดีเพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาสั่งข่อย ว่าเฮ็ดมาให้แน่จากสิบคนว่าซั่นค่ะทุกคน คำว่าสิบคนน่ะของเขาก็คือว่า อ่าให้เราคำนวณว่าเขากินสิบคนน่ะเราจะ อ่า ใส่ไก่ประมาณเท่าใดเฮ็ดให้เขาอิ่มนะคะ ข่อยก็เลยเฮ็ดหม้อหนึ่งนะคะทุกคน แล้วข่อยก็เลยแบ่งไว้ถ้ากินนำนะคะ มาค่ะทุกคนมากินแกงพะแนงไก่แซ่บๆนำข่อยนะคะ แซ่บค่ะทุกคน แต่ว่าเผ็ดนิดนึงก็ใส่ พริกลาย เขาสั่งพิเศษก็ว่าเขาจะกินเผ็ด กินข้าวอิ่มแล้วก็มาคุยกันนะคะทุกคน <laughs> มื้อนี้ข่อยก็สิมาคุยต่อนะคะจากคลิปที่แล้วที่ข่อยนะอ่าเว้ากับพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะว่าข่อยนะยังสิทำ YouTube ต่อไปนะคะถึงแม้ว่าเราน่ะสิอ่าบ่ชอบให้ข่อยทำนะคะแล้วที่นี่ข่อยก็เลยคุยกับเรานะคะว่าถ้าเจ้าบ่อยากให้ข่อยเฮ็ดอีหลีเจ้าต้องการที่สิให้ข่อยออกจากบ้านข่อยก็สิออกเพราะว่าข่อยน่ะตัดสินใจแล้วว่าการทำ YouTube ของข่อยน่ะมันเป็นเรื่องอ่าอนาคตของข่อยที่ข่อยวางแผนไว้ว่าข่อยน่ะจะต้องมีรายได้ตอนที่ข่อยอายุมากขึ้นตอนที่ข่อยเฒ่าแล้วนะคะเพราะว่าตอนถ้าข่อยเฒ่าไปในอนาคตข่อยน่ะอาจจะเกษียณจากงานแล้วถ้าข่อยยังทำ YouTube ต่อไปข่อยก็จะได้เงินจาก YouTube ตรงนี้นะคะข่อยอธิบายแล้วฟังนะคะ แล้วข่อยก็เลยถามเลาอีกนะคะว่า คันแม่นข่อยออกจากบ้านเจ้าไปอีหลีนี่เจ้าสิเอาให้ข่อยเท่าใดเจ้าสิเอาหยังให้ข่อยเพราะว่าข่อยมาอยู่นี่ข่อยก็เสียส่งเสียค่าบ้านซอยเจ้าส่งธนาคารซอยเจ้าแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นี่ข่อยก็ซื้อข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคนแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอีกแล้วก็เงินที่เจ้ายืมข่อยไปข่อยสิเอาคืนข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะทุกคน แล้วเลาก็เลยตอบข่อยมาว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ ฉันน่ะยังบ่ทันได้เว้าจักคำเลยว่าสิให้เธอหนีจากนี่ เธอน่ะมีแต่เว้าเอาเว้าเอาเธอบ่ปล่อยให้ฉันเว้าเลยฉันยังบ่เว้าเลยว่าออกไปจากนี่ ลาวว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ว่าจั่งใดมื้อนั้นเจ้ายังว่าสิเลือกทำ YouTube หรือว่าสิเลือกอยู่นี่เจ้าเป็นคนเว้าเองข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะทุกคน เลาก็เลยตอบข่อยมานะคะว่าฉันน่ะบ่ได้ว่าสิไล่เธอหนีฉันแค่น่ะอยากเตือนเธอซื่อๆว่าให้เธอน่ะอ่าทำ YouTube เป็นเวลาเวลาบ่ให้เฮ็ดดึกเฮ็ดดื่นเพราะว่าเธอน่ะต้องทำงานตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเธอต้องพักผ่อนเธอมีงานประจำทำเธอสิเอาเวลามาเฮ็ดทั้งวันทั้งคืนได้จั่งใดเธอจะต้องเฮ็ดเป็นอ่า อ่าเวลาว่างว่าซั่นค่ะ ข่อยก็เลยว่าฉันก็เฮ็ดเวลาว่างได้ล่ะที่ฉันเฮ็ดดึกก็เพราะว่าเธอน่ะเบิ่งทีวีฉันก็รอให้เธอเบิ่งทีวีจบซะก่อนฉันจึงค่อยมาเฮ็ดเพราะว่าห้องทีวีกับห้องนั่งห้องครัวนี่มันติดกันแล้วเวลาฉันเว้าเธอก็ว่าให้ฉันว่าฉันน่ะเว้าดัง แล้วฉันก็ให้เกียรติเธอให้เธอเสร็จธุระซะก่อนชั่วเธอสิแล้วธุระก็สี่ทุ่มห้าทุ่มฉันจังค่อยน่ะได้มานั่งเฮ็ด YouTube ข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วว่าให้ข่อยว่าเธอคือบ่ออกไปเว้าข้างนอก <laughs> เว้าข้างนอกจั่งใดอากาศหนาวทั้งมืดทั้งค่ำถ่ายรูปก็บ่เห็นหน้าตัวข่อยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนเว้าไปเว้ามาแล้วก็เถียงข่อยคือเก่าล่ะค่ะ เราก็เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเว้ามานี่เราน่ะเป็นห่วงสุขภาพข่อยแล้วว่าข่อยน่ะมีโรคประจำตัวเป็นอ่าไมเกรนพักผ่อนบ่เพียงพอแล้วก็ อ่าโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้เพราะว่าข่อยน่ะจ่มประจำนะคะว่าข่อยเป็นน่ะอ่าท้องอืดนะคะ แล้วว่าการอึดหลับอึดนอนน่ะก็เฮ็ดให้สุขภาพเสียเฮ็ดให้ระบบอ่าอ่าร่างกายระบบขับถ่ายบ่ดีนำแล้วก็ว่าให้ข่อยจั่งซี้นะคะ ข่อยก็เลยบอกเลานะคะว่าบ่ว่าอิหยังก็ช่างข่อยจะบ่เลิกทำ YouTube เจ้าน่ะอย่ามามีปัญหากับข่อยเรื่องทำ YouTube เพราะว่าข่อยน่ะบ่ได้เอาเวลาที่ข่อยมาเฮ็ดแลงเฮ็ดงายอ่ามาเสียเวลากับ YouTube ข่อยเฮ็ด YouTube นี่ข่อยก็แล้วเวียกแล้วงานข่อยเฮ็ดแนวกินทำหน้าที่แม่บ้านทำหน้าที่ภรรยาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าอยู่แล้ว เจ้าน่ะบ่ต้องมาอ่าโมโหบ่ต้องมาอ่าวุ่นวายเรื่องข่อยทำ YouTube ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน เราก็เลยบอกข่อยนะคะว่าโอเคโอเคฉันให้เธอทำ YouTube แล้วแต่เธอสิเฮ็ดเวลาใดว่าซั่นทุกคนแล้วน่ะย่านข่อยหนีเราก็เลยอนุญาตให้ข่อยนะเฮ็ด YouTube ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยล่ะค่ะตอนนี้ <laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกที่เป็นห่วงเป็นใยในชีวิตต่างแดนของมาดามบ้านนอกนะคะก่อนสิจบคลิปขอให้คุณพระคุณเจ้ารักษาขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ